หนู
สวัสดีทักทาย
แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจากละครเรื่องโอมพยาไฟครับ ครับ
แนะนำตัวของ
ครับผมแทนบุรันรัตน์นะครับผมรับบทเป็นทิศรุ่นครับ
ครับผมบิวณัฐพลฮะรับบทเป็นกฎฮะ
แจมมี่ปณิชดาค่ะรับบทเป็นสาริกาค่ะ
วีซ่าซิมิลันค่ะรับบทเป็นสีไพค่ะ
ตอนนี้ฉายไปกี่ตอนแล้วคะ
วันนี้ก็เข้า EP 7 แล้ว
7ครับผม
EP 7 แล้วครับวันนี้
เป็นยังไงบ้าง feedback ค่ะ
ก็ดีฮะ
ก็ดีก็ดีครับก็ดี
จบเลย
ดีดีครับตอนนี้ดีก็มีคนเริ่มเรียกแล้ว เพราะว่าบิวชอบไลฟ์สดขายของใช่ไหมมีคนเริ่มมาคอมเมนต์แล้วพี่โกดพี่โกดพี่โกด
แล้วแต่ละคนแบบรับบทเป็นใครแบบ character อะไรยังไงอะคะในเรื่องนี้
ครับก็ของแทนนะครับรับบทเป็นทิศรุ่นครับก็ character ของทิศรุ่นจะเป็นคนซื่อๆบวกกับการที่ว่าเราเป็นคนที่บวชพระมาครับแล้วก็เราเพิ่งสึกมาเราก็จะมีความแบบ
ธรรมะธรรมโม
ธรรมะธรรมโมบวกกับทำอะไรไม่ค่อยจะแบบเข้าที่เข้าทางจะแบบเบอร์เบอร์ปาปาสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็เป็นเพื่อนสนิทกับกรดครับที่ว่าเราก็ไปตามหาหลวงพ่อพญาไฟด้วยกัน
ครับเป็นคู่หูไปไหนไปด้วยกันใช่ครับ ส่วนกฎนะฮะกฎก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่คล้ายๆบิวนะฮะเพราะว่าผู้กำกับเขาบอกให้เล่นเป็นตัวเองเลย ก็จะเป็นคนแบบว่า <laughs> กวนๆเวลาอยู่กับนางเอกครับ แต่ก็มีในแบบโหมดจริงจังก็มี
ค่ะ ของจำก็รับบทเป็นสาริกาค่ะ อะไรล่ะ
เอ้าผมยิ้มให้ไม่ได้ไง
กลัวผิดด้า
เฮ้ยไม่ผิดหรอกพูดไปเถอะ
แล้วก็รับบทเป็นสาริกาค่ะสาริกาเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ แล้วก็เป็นคนที่แบบยึดมั่นในความดีค่ะ แล้วก็มีน้องสาวแสนสวย
นี่
ค่ะซ่าก็รับ
energy หนูไปไหนหมดเนี่ย
ซ่ารับบทเป็นสีไพค่ะสีไพก็จะเป็นผู้หญิงห้าวๆลุยๆ อยู่กับพี่สาวตลอดไปไหนไปกันค่ะ
ก็คือเรียกว่าเรื่องนี้แบบแอคเป็นแบบหนังแอคชั่นใช่ไหมคะ
ครับผม
พูดถึงการบู๊หน่อยว่าแบบการบู๊มันหนักหน่วงขนาดไหนคะกับเรื่องนี้
ก็เหมือนเป็นความขึ้นชื่อของค่ายนายบิวเวอร์ฟิล์มอยู่แล้วครับ ที่ว่าการบู๊เขาจะต้องแบบสมจริงและคิวบู๊ก็จะต้องหนักหน่วง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็จะอยู่ที่ความปลอดภัยของนักแสดง
ใช่ใช่ครับโดยฉากพี่แจมเตะเข้านี่ ทุกวัน
พี่เขายังเป็นยังไงอยู่เลยนะ
พี่เขายังคออย่างนี้อยู่เลย
มีแบบว่าไปแบบไปเรียนไปอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็มีบ้างครับ มีบ้าง มีบ้าง ใครไปบ้าง
ใครไปบ้าง
มีน้องวีซ่าไปเรียนไอ้ต่อยมวย
ก็ไปต่อยมวยก็มีครับ ก็ชักชวนกันไปครับ แล้วก็เขาจะมีทีมพี่ๆ stunt คอยแบบคอยสอน
คอยสอน
แต่ละซีนเลยว่าแบบอันไหนเราได้เราไม่ได้ยังไงก็ปรับตามความถนัดของนักแสดงด้วยครับ
เล่าบรรยากาศการถ่ายทำให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างสนุกไหม
โอ้ยสนุกฮะเพราะแบบพวกเราแบบเจนเดียวกันด้วยฮะก็จะมีพี่สาวสุดสวย
ครับ ก็คนอื่นก็ยังแบบเลขสองอะไรเงี้ยก็จะมีที่แบบเขาก็สามารถสอน
ก็เตะเขานี่
เขานี่ยังคองออย่างนี้เลย
คออย่างนี้เลยนะ
เออ
จริงๆมันสนุกกันเหมือนอย่างนี้เลยเราก็ชอบแบบหยอกล้อเล่นกันอย่างเงี้ยฮะ สนุกสนานครับ
แล้วแบบใครที่แบบป่วนสุดในกอง
ป่วนสุดเหรอครับ
แบบสร้างสีสันให้กองมีไหม คือเรา บิวหรือเปล่า
น่าจะบิวแหละค่ะเพราะว่าด้วยความที่เขาแบบสนิทสนมกับคนในกองเพราะว่าเล่นมาหลายเรื่องแล้ว
ใช่เล่นกับพี่เวอร์มาหลายเรื่องแล้ว
เขาก็จะมีความแบบสนิทกับทีมงานเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงค่ะ
มองอะไร
ยุงบินเนี่ย
แล้ว
ที่ว่าเป็นตัวเองนี่คือ character เลยเหรอคะ
character เลย
ตัวบิวเลยเหรอ
ก็ตามบทนะครับก็เล่นไปแต่พี่แนนผู้กำกับเขาเห็นอ่านบทแล้วเขาแบบว่ามันคล้ายๆตัวบิวเพราะบิวสนิทกับพี่แนนอยู่แล้วพี่แนนก็เลยแบบบิวก็เล่นเป็นตัวเองเลยอยากจะแบบคิด dialogue แบบพูดแบบแนวไหนหรือวรรคยังไงก็ลองคิดดูอะไรเงี้ย
คำพูดคำจาความกวนยียวน
ใช่ใช่
ใส่ไปได้เลย
ใช่
ก็คือแสดงว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะกับเรื่องนี้ สำหรับบิว
ก็ยากครับก็ยากเพราะมัน action แล้วมันก็เราต้องสู้กับอากาศด้วยเราสู้กับอากาศร้อนด้วยใช่เพราะมันอยู่แต่ในป่า
เห็นว่าเป็นการเล่นบูที่หนักหน่วงที่สุด
ใช่ครับเพราะว่าแบบว่าเรามาเป็นพระเอกแบบ
ละครบูเลย
เราคอยบูแบบเต็มตัวแบบจริงๆเลยเพราะปกติตอนก่อนหน้านั้นก็เป็นทางเสือผ่านก็จะเป็นแบบ3คู่อย่างเงี้ยก็จะมีแบ่งกันไปบ้างอะไรเงี้ยฮะแต่พอเรื่องนี้ก็แบบเต็มๆเลยจะมีทิศหลุนมาแบ่งบ้าง
นิดนึงหน่อยครับ
เก่งอะไรที่สุดคะเขามีท่าไม้ตายไหมการบูอะค่ะลีลาบู
อ๋อ ไม่มันก็แบ่งๆกันไปฮะแบ่งๆกันไป
มีท่วงท่าอะไรไหมคะ
ใช่แต่มันจะมีเขาเรียกว่าท่าประจำก็คือท่าโอมยาไฟจะปล่อย แต่ตอนนี้นะณตอนนี้ กดยังทำไม่ได้ยังฝึกไม่ถึงใช่
ไหนลองจำท่าได้ไหมคะ โอ้โห
ทำแบบเต็มๆดิ
ทำแบบเต็มๆเอาแบบเต็มๆอ่ะ
เอาจริงป่ะ
แบบอย่างเงี้ยที่ทำอ่ะ
เหมือนแบบ
เอาแบบ energy ใช่ไหม
เอาด้วยเลย
แน่นมากเลย ประมาณนี้ไปดูในละครได้ครับ ไม่คิดจะพูดเลยเหรอ
อ้าวก็เขาถามบิวอยู่ไปถาม
ได้
เป็นห่วงเป็นใย
เนาะ
ธรรมดา
แลกที่กันไหมล่ะ
เนี่ยแลกที่กันไหมล่ะแลกที่
ฮะ
นั่งนู่นเลย
ไอ้หนูมานั่งตักพี่มา
ไอ้หนูไปนั่งข้างนอกกับพี่ไป
เดี๋ยวเขาซุบซิบอะไร
อะไรครับ
ครับผม
เขาบีบอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อเลยฮะต่อเลย
นอกจากจะบูแล้วมีหวานกันด้วย
ใช่ครับ
หวานกับ
หวานในบทตัวละครหรือว่าหวานในชีวิตจริงในกอง
อ่ะแป๊บนึงนะคุยเรื่องละครก่อน
แปลว่าเรื่องจริงเดี๋ยวตอบให้
ใช่
มึงไม่ต้องพูด ต่อเลยครับ หวานครับก็จะมีแบบว่าที่ผ่านมานะฮะ EP 1 ถึง EP 6เนี่ยก็จะมีแบบว่า ต่อให้มาบู๊กันเกลียดกันแต่ก็จะมีเวลาแบบว่าจะมีแบบ กิ๊กเล็กๆที่มันแบบว่ามองตากันบู๊ไปแล้วก็มอง
บังเอิญ
มองตากันอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่หลังจากนี้ก็จะแบบว่ามีความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็จะแบบว่า happy มากขึ้นคู่ของเรา
ฉากหวานกันยากไหมต้องหวานกันไหม
มันเป็นแบบมันต้องจังหวะแบบพอดีกันจริงๆเนาะ
ใช่
เพราะว่ามันเตะต่อยเตะต่อยไปแล้วมันก็ฟึ่มตึ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
บางทีมันจะไม่พอดีกัน
มันบางทีไม่พอดีกัน เพราะว่าแบบว่ามัน action ด้วย และอย่างคู่นี้มีบ้างไหมฮะ
มีครับแต่ของผมจะเป็นหวานแบบตลกตลกเฮฮาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เกรงใจไหมเกรงใจไหมมีสายตาคนมอง
ตอนนั้นยัง
ไม่น่าเชื่อโยงมาเรื่องนี้
เฮ้ย ผมชอบมากเลย ตอนนั้นมันยังแบบยังไม่เท่าไหร่ครับ ยังแบบ อาจจะยังไม่แน่ใจในตัวเอง
เขา
ตัวละครผมยังไม่แน่ใจในตัวเองใช่ปะ
ยุ่งอะไรกู
ครับก็นั่นแหละครับก็ พอเป็นงานเป็นการอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทุกคนก็เต็มที่ในบทบาทของตัวเองครับ หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากัน
แต่เริ่มมีแฟนๆจิ้นพระเอกสองคนนะ ใช่
ผมว่า
บิวแทนบิว
อ๋อบิวแทน
วายงานเข้าแล้ว
ก็ได้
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 ก็ได้ครับฝากด้วยเลยแล้วกันนะ
โอกาสใหม่ๆ
ใครอยากจะทำหนังหรือซีรีส์วายเล่นได้ครับ
ได้ข่าวช่องเจ็ด
เล่นได้ครับ
ฮะช่องเจ็ดจะทำฝากไปถึงผู้ใหญ่ด้วยนะ
เอาบิวบิวแทนหรือแทนบิว
ฮะ
บิวแทนหรือแทนบิว
อุ้ย
แล้วแต่ผู้ใหญ่จะเมตตาครับ
บิวแทนมันคือยังไง
มันคือ
บิวเป็นบอยเหร
อย่า
อ๋อถ้านำหน้าเป็นบอย
อ่า
ตกลงกันก่อนใครจะเป็นบอย
เรื่องแฮชแท็กเลย
แหมเรื่องยากด้วย
เอามาผู้หญิงบ้างผู้หญิง
ผู้หญิงแม่งผู้หญิงแม่ง
เห็นเจมี่แบบเห็นว่าชีวิตจริงกลัวปืนใช่ไหมแล้วเรื่องนี้ต้องมาแบบยังไงคะ
คือจริงๆไม่ได้กลัวปืนแต่ว่ากลัวเสียงดังทุกรูปแบบ เพราะว่าเป็นคนแบบตกใจง่าย และในเรื่องคือต้องแบบยิงปืน
เออ
อะไรแฟนอะไร
อะไร
ไม่พูดอะไรไม่ได้ว่าอะไร
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
ไม่ได้ว่าอะไร
ในเรื่องต้องยิงปืนค่ะ แล้วก็เหมือนแรก ๆ จะไม่ค่อยสนิทกับปืนเท่าไหร่
ใครสนิทกับปืน
มันไม่สนิทอ่ะแล้วเวลาจำยิงอ่ะ มันเสียงดังมันจะปึ้ง เราก็แบบกระพริบตาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเลยดูไม่เก่งไง
ใช่
ทีนี้พี่เวอร์เขาก็มาสอนถูกไหม
ใช่ใช่เอาเล่าให้เขาฟังไหม
เล่า
ก็พี่เวอร์ก็เลยมาแบบสอนแล้วก็มาบอก trick อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอย่าแบบไปโฟกัสที่เสียงให้โฟกัสที่ปืนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังๆก็เลยเริ่มดีขึ้นมา
เริ่มสนิทกับปืนมากขึ้น
เริ่มสนิทกับเขามากขึ้นนิดนึง
คนอะไรตัวนี้
พกมาอยู่ในกระเป๋าไปแล้ว
บิวบิวถามน้องให้หน่อย
แล้วพี่ซ่าล่ะ
แล้วน้องวิซ่าเห็นว่าท่าเตะท่าอะไรอย่างนี้ต่อย
ทำไมน้ำเสียงเปลี่ยนทำไมน้ำเสียงเปลี่ยน
ฮะ มันก็ต้องมีบ้างไอ้โดม
โอเคโอเค
เตะต่อยเก่งนะฮะคนนี้เตะต่อยเก่ง ต่อเลยน้อง
เออ
แต่ต่อยเก่งใครสอนคะ
เอ่อ
บิวสอนหรือเปล่า
พี่บิวไม่ต้องตั้งใจฟังก็ได้
อ๋อ
ปล่อยไปมาก
จริงๆในกองก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ acting coach อ๋อ
สตัน
stunt คอยสอนท่าบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพี่เวอร์คอยช่วยกำกับด้วย
ยากไหมคะถือว่ายากไหม
น่าจะเป็นเรื่องจังหวะมากกว่าค่ะท่าทางไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ว่าจังหวะเพราะว่าเขาเรียกว่าเราทำงานเป็นทีมเวิร์กเราเหมือนต้องจำหลายอย่าง เรื่องจังหวะสำคัญ
มีพี่
ผู้หญิงมีเยอะไหมคะเยอะขนาดไหน
อะไรนะคะ
ทางฝั่งผู้หญิงมีบูเยอะขนาดไหนคะ
โอ้
ผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นบูปืนมากกว่าบูโดยใช้ร่างกายอะค่ะก็จะเป็นปืนมากกว่าไม่เยอะเท่าของฝั่งผู้ชายผู้ชายจะเป็นท่าเตะต่อยอะไรเงี้ยเยอะค่ะ
แล้ววีซ่าสนิทกับปืนหรือยังคะ
<laughs>
สนิทเหมือนพี่แจมมี่ไหม
ไม่ขอสนิทดีกว่า
ไม่ขอสนิทด้วย
ก็ต้องทำความคุ้นเคยเหมือนกัน
แต่น้องเขาเก่งนะคะเขาแบบเวลายิงแล้วตาเขาไม่กระพริบเลยอะตาเขาไม่กระพริบเลยอะแบบยิงแล้วตาเขาแบบอยู่อย่างเงี้ยทำได้ยังไงอะทำได้ยังไง
บิวกลัวไหม
น้องผมนี่ยิงแล้วทำตาไงนะ
อะ
เอาของ
ผมต้องยังไงยิงแล้วงี้เหรอมันเร็วไปอะมันไม่ได้ถาม
อันนี้ตาไม่กระพริบเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นไง
นี่ยิงเงี้ย เล่นไปสิโอ้ย
เข้าบ้านใจกล้า
มีอะไรต่อไหมฮะ
มันมีแบบเกิดการผิดคิวเกิดอะไรกันบ้างไหมคะอุบัติเหตุนี้
มีครับมีเยอะครับพออย่างของบิวนี่ก็ เขาให้ต่อยวืดแต่ไปต่อยต้นไม้
ก็เจ็บ
ต่อยต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น action อ่ะมันต้องมีอะไรนะฮะมีนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ถึงกับ เข้าโรงพยาบาลไม่ถึงขนาดนั้นครับ มีไหมมีมั้งไหมมีแบบพลาดอะไรไหม
มีตอนลูก
อ๋อใช่ค่ะเขาเรียกสะเก็ดปืนโดนหลัง
เหรอ
ใช่ตอนนี้เหมือนแบบ เหมือนเราเป็นซีนหลบ
กระสุนเขาจะ
เราเขามีถัง
ปืนยาง
อ๋อปืนยาวเหรอ
ปืนลม
อ๋อ air gun
air gun
แล้วมันแตกแล้วมันฉลับมาใช่ไหม
ใช่
ทำไมบิวไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ทำไมบิวไม่รู้อ่ะ
ตอนนั้นยังไม่สนิทกัน
แค่สนิทอะตอนนั้นจะยังไง
โอ้ใครยิงใครยิงมานี่
แล้วเริ่มแบบสนิทฉากไหนคะแบบว่าใกล้ๆจบ
คุยเรื่องละครกัน
เราจะลง detail เลยอะ
เหมือนแจมก็โดนเอฟเฟกต์นี้ใช่ไหม
โดน
โดน
เขาเรียกอะไรอันนี้โดนเขม่าใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาเรียกเขม่าปืนนะคะเวลายิงปึ้งแล้วมันก็จะเข้าหน้าจากกระพริบอยู่แล้วทีนี้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
พอเราโดนแล้วเรากลัวขึ้นมาเลยไหมแบบต้องระวังมากขึ้นอะไรแบบที่โดนแล้ว
กลัวค่ะจากเริ่มชินอย่างเงี้ยค่ะพอมันมีสะเก็ดปืนมันเป็นเหมือนลูกไฟอะค่ะ เข้าหน้าเราก็แหยงอ่ะเราก็เริ่มจะอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ แล้วทุกครั้งพอเราจะเริ่มจะสนิทกับเขาแล้วอ่ะ
ก็จะมีอะไรอีกสักอย่าง
ก็จะมีอะไรสักอย่างทำให้เราไม่อยากสนิทด้วยแล้ว
แล้วต้องทำไงต้องฝืนใจพี่เบอร์ก็คงไม่ปล่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ต้องพยายามไปแต่ว่าบางทีก็ด้วยเวลาด้วยอะไรด้วยค่ะมันต้อง เอาเท่าที่ได้ด้วยแล้วก็ไม่ให้เราออกมาแล้วดูแบบน่าเกลียดด้วยแต่ช่วงแรกๆอะแต่ก็เห็นอยู่นะว่าแบบกระพริบอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมได้ดูป่ะ
บิวไม่รู้อีกแล้ว
พอเป็นแจมไม่สนเลย
จริงๆผมไม่สนใจใครอย่างนั้นนะเวลาทำงานผมก็สนใจแต่ของผมอย่างเดียว
อะไร
มีอะไรจะถามแล้วถามกันเองไหม
ให้แต่ละคนบอกแบบฉากที่ชอบ
ฉากที่ชอบใช่ไหม
ที่ชอบที่สุดประทับใจที่สุด
โห
เยอะเลย
ไม่มี ล้อเล่นมี มันเป็นฉากไหนอ๋อฉากนั้นไงที่บิวเคยบอกไปแล้วอะฉากคู่กับพี่แจมครับที่เล่นที่บนแคร่ ที่บิวเล่นเนี่ยเพลงจริงๆมันมองพระอาทิตย์ใช่ไหมเอ้ยพอเรามองพระจันทร์
พระจันทร์
มองพระจันทร์แล้วก็เล่นไปแล้วก็อ้อนเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะผลักหัวเรา เราก็แบบลงไปแล้วเราก็เด้งขึ้นมาโอ้ยอย่างเงี้ยเขาก็ผลักอยู่อย่างงี้ มันตลกดีฮะมันตลกดีมันตลกดีแล้วก็พี่แนนเขาบอกว่าเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นได้เต็มที่เลยเดี๋ยวใช้ไม่ใช้เดี๋ยวตัดทิ้งเอง
สรุปใช้ไหม
ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้ต้องรอดู
แต่รู้สึกว่าซีนนั้นที่บิวชอบอ่ะเราเล่นเข้ากันสุดแล้ว
ใช่
เล่นเข้ากันสุดแล้วอ่ะ
มันเหมือนมันไม่ได้เครียดกังวล
เขาไม่มี blocking ไม่มีอะไรเลยแล้วเรารู้สึกว่าเล่นตาม feel เรา
ตาม feel เลย
ใช่ค่ะ
คนอื่นไม่มีเลยเหรอ
หวานแข่งเขาไหมคู่เราอะ
ผมจะชอบซีนที่มันแบบเหมือนเล่นกับวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่หลุดมันแบบจะไม่ค่อยได้แตะเนื้อต้องตัวผู้หญิง ก็จะมีฉากที่แบบเราไปโดนอะไรมาแล้วเขาก็แบบมาทายาให้โดยที่แบบเขาไม่ได้คิดอะไรอาจจะแบบสงสารเพื่อนมนุษย์เลยครับแต่ตัวเราคือแบบไม่เคยเจอผู้หญิงมันก็จะมีความแบบ อัดอั้นอะไรหน่อยพอเขาไปแล้วก็แบบเงยหน้ามาแล้วกำเดาไหลอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้ไหมเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดเขาใช้ผมก็ชอบผม
เอาใช้สิ
เพราะว่าแบบมันก็
มันคือคิดเองเหรอคะที่เขา
พี่แนนดีไซน์มาครับก็คือมีการคุยกันว่าโอเคประมาณนี้นะแล้วผมว่าชอบมันน่าจะฮาดี มันก็จะแบบไม่ได้มีความแบบเงยหน้ามาแล้วแบบ กำเดาไหลแบบตกใจมันจะมีความแบบหน้าหื่นๆแบบ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอีกแก๊กหนึ่งในละคร
วีซ่าเหรอคะมีไหม
หนูชอบซีนบูอ่ะเพราะว่า หนูรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นละครเรื่องแรกที่หนู ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้บูแบบว่า
เต็มที่
เต็มที่ใช่แล้วเหมือนเราได้เห็นบรรยากาศจริงๆของการยิงปืนหรือระเบิดแล้วแบบ คือค่ายนายบิเวอร์เขาจัดเต็มจริงๆอ่ะหนูเลยรู้สึกว่าหนูชอบอ่ะมันดูแบบว่าชีวิตจริงมันไม่มีไงมันไม่สามารถที่จะมาเจออะไรอย่างนี้ได้อ่ะ
ชีวิตจริงคงเดินไปไม่เจอระเบิดนะฮะ
ค่ะ location เรื่องนี้เราไปถ่ายที่ไหนกัน
ปานพวงศ์ครับ
ค่ะ
ใช่ฮะบ้านเกิดผมเอง
อ๋อ ต้นไม้ทุกต้นเพื่อนกัน
โอ้โหรู้จักหมดนะฮะ
ค่ะคือเจออะไรบ้างหมายถึงว่าแดดฝนหนาวร้อน
ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับยกเว้นหนาว
ยุ่ง
ยกเว้นหนาว
ยกเว้นหนาวเจอทุกอย่างเลย
โหตอนฝนตกนะ คือแบบโอ้โหกว่าจะถ่ายกันได้นะ
ก็ต้องเบรกกองไปแบบ2 ชั่วโมงเลยเพราะว่าน้ำท่วมหรือว่าพอพื้นมันแฉะแล้วมันก็ถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ย
เดี๋ยว ถ่าย
ก็รอด้วย
แต่ชอบฝนตกมากกว่าแดดนะ โหแดดก็คือแบบร้อนร้อน อันนี้บ่น
บ่น
มีผู้กำกับเป็นผู้หญิงที่แบบออกแนวแอคชั่นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับโหสบายเลยฮะพอพี่แนนบิวอะสบายเพราะว่าบิวอะร่วมงานกับพี่แนนมาหลายเรื่องแล้ว แล้วพอพี่แนนขึ้นมาเป็น ผู้กำกับบิวก็แบบพอพี่แนนขึ้นเราก็แบบทำเต็มที่เลยเพราะว่า เราบ้านใกล้กันด้วยฮะแล้วก็เลยแบบปรึกษากันเรื่องบทอะไรเงี้ยปรึกษากันตลอด
ความโหดเท่าพี่เวอร์ไหมคะ
เท่าพี่เวอร์ไหมพี่เวอร์ก็ไม่ได้โหดนะครับ จริงๆพี่เวอร์ก็ไม่โหดพี่เวอร์ตลกถ้ายิ่งกับผู้หญิงเนี่ยโห
โอ้โห เขาจะมีประโยคที่เขาพูดว่าแบบอ่ะผู้ชายให้ take เดียว ผู้หญิงเล่นไปเลย
เล่นไปเลย
ผู้หญิงผิดไม่เป็นไรผู้ชายผิดอะไรของมึงวะอะไรแต่ว่าเขาก็จะเป็นแบบแนวฮาๆทำให้บรรยากาศในกองไม่เครียดครับ
ใช่
ไม่ได้อัดอั้นอะไรเนาะ
ไม่เล่าครับเล่าให้ฟัง
จริงใช่ไหมคะสองสาว
จริงจริง
ยังไง
จริงเพราะว่าจะได้สิทธิประโยชน์ตลอดแบบว่าแป้เก็บน้องก่อนเลย รับน้องก่อนจะได้กลับบ้านก่อนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะเรื่องจริงพี่ว่าน่ารัก
น้อยใจเว้ย
อะไรน้อยใจอะไรเราก็ขึ้นแท่นลูกรักอยู่นะ
เป็นลูกรักอยู่นะ
เล่นหลายเรื่องกี่เรื่องนะกับพี่เวอร์
สามนะฮะสามเรื่องสามเรื่องติดเลยฮะก็ดีครับ ดีฮะสนุกดี อะไรฮะ
มีสิทธิพิเศษอะไรบ้างไหม
ไม่มีอะครับ ยิ่งสนิทยิ่งหนักกว่าเดิมอีกฮะ
ไม่คิดว่าอะไรที่ทำให้เราแบบกลายเป็นลูกรักเขาแบบ
ใช้คำว่าลูกรักเลยเหรอ
ใช้ไปเถอะ
เขาชอบเขาน่าจะชอบอะไรในตัวผมแหละ นั่นแหละครับ อะไรเขาซุบซิบอะไรกันเนี่ย
เอออะไร
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
จริงไหมคะต้องถามน้อง
จริงค่ะ
จริง
แล้วความเป็นลูกรักในสายตาเราให้ฟังหน่อยนะเป็นยังไง
หมายถึงพี่เวอร์
กับบิว
กับบิวใช่ไหมคะ คือตามมาเพิ่งมาเล่นกับเขาเรื่องนี้เรื่องแรกแต่ว่าเห็นถึงความสนิทสนมหลักๆเลยนะ เห็นถึงการคุยพูดคุยกันเป็นแบบกันเองมากๆ แล้วก็พี่ว่าดูเอ็นดูบิวนะ จากสายตาหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาพูดคุย เขาก็คงรักบิวแหละ
แต่พี่เวอร์เป็นผู้กำกับที่ดีมากเลยนะครับ ผมชอบตรงที่ เขาให้เราได้ออกความคิด
ขายไอเดีย
ขายไอเดียฮะขายไอเดียถ้ามันได้หรือว่าแบบว่าถ้ามันไม่ได้เขาก็จะบอกเหตุผลมาว่ามันทำไมมันถึงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเราได้แบบ ได้ร่วมงานกับผู้กำกับแบบเราได้ดีไซน์บทไปด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
นิ่งกันเลยทีนี้
อยากให้ spoil ตอนต่อไปหน่อยค่ะว่าแบบมันจะแบบเข้มข้นขนาดไหน
หลังจากนี้
หลังจาก
หลังจากนี้นะฮะ ก็จริงๆ EP ที่ผ่านมามันก็บู๊แอคชั่น
ครับ
กันประมาณหนึ่งแต่หลังจากนี้มันจะแบบแอคชั่นมากกว่านี้ เยอะเลยฮะ จะมีระเบิดเข้ามา มีปืน มีคาถาอาคมเข้ามาหลายอย่างมากครับ
ใน part อื่นๆล่ะคะมีไหมมีแบบความหวาน part อะไรอื่นบ้างไหม
มีไหมมีใครจะช่วยพูดบ้างไหม
มันก็จะมี part เส้นเรื่องของความรักที่แบบมันก็จะค่อยๆเติบโตไปแต่ว่ามันก็จะไม่หนักเท่าลายบู
อ่า
แล้วก็แอคชั่นอะไรเงี้ยหลังจากเนี้ยครับมันจะอลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นอีก เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีแค่แบบอ่ะฝ่ายหนึ่งสู้กับอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
แต่พอฝ่ายเราตกลงที่จะร่วม อยาก
มันมีหลายฝ่ายด้วย
มันมีหลายฝ่ายอะครับ
อ่า
แม้กระทั่งแบบอ่ะพอเราร่วมมือกันเพื่อที่จะตามหาพระ ก็จะมีฝ่ายนู้นฝ่ายนี้เข้ามาทำให้แบบแอคชั่นมันดูยิ่งใหญ่ไปอีก แล้วทุกฝ่ายก็คือแบบมีอาคม มันก็จะมีการใช้เอฟเฟกต์ระเบิดอะไรเข้ามาช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่
ก็มันดูเหมือนตอนแรกอ่านบทมันดูเหมือนเป็นการถ่ายทำที่ยากซีนใหญ่ๆ
อือฮึ
แต่พี่เวอร์ทำให้มันง่าย โดยเทคนิคการถ่ายทำของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็อยากให้ติดตามกันครับผม
ให้ฝากแล้วไงตัวแทนฝาก
ฝาก
ค่ะ ก็นอกจากบูแอคชั่นแล้วก็ในเรื่องของคาถาอาคมนะคะ ก็ยังมีเรื่องความรัก
ใช่ครับ
แล้วก็มีแฝงแง่คิดดีๆด้วย จริง ๆ เรื่องเนี้ยสอนหลายอย่างมากเลยนะ
ใช่ เช่น
การแย่งพระกันนะถ้าเราไม่ละโมบโลภมากในของของคนอื่นอะ
อือหือ
มันจะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเลยนะ
ใช่
คนก็ไม่ได้ดูไง
ก็ไม่ได้ดูเรื่องนี้เลย
หมายถึงว่ามันเป็นแบบสัจธรรมอะไรอย่างเงี้ย
สัจธรรมถูกแล้วฮะ
ก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆในทุกๆ EP แล้วก็ทุกปมเนี่ยจะค่อยๆ คลาย
ใช่
อยากให้ทุกคนแบบว่าเป็นกุญแจช่วยไขปริศนาของเรื่องนี้กันด้วยค่ะ
ครับ
เอาละ
จบสวย
เลยอ่ะ
พี่ขอเมาส์นิดนึง
จ้ะ
ก็มีคู่จริงกันในกองเนาะ
ก็ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อันนี้เวลาถ่ายทำมันเป็นยังไง มันเขินไหมหรือว่ามันยาก
คือเราเพิ่งมาคุยกันตอนที่ละครใกล้เราจะถ่ายทำเสร็จแล้วฮะใช่ก็ตอนถ่ายทำก็ไม่เขินนะฮะแต่มีเรียกชื่อผิดบ้าง
สีไพตลอดเรียกสีไพ
เล่นกับพี่แจมเรียกสีไพ
เข้ากับสาลิกาแต่เรียกสีไพ
ก็คือแบบว่า คือแบบ เอ๊ะเขาหัวเราะทำไมวะ อ๋อ เรียกผิด มีนิดหน่อยตอนแต่ไม่มีอุปสรรคในการทำงานอยู่แล้วฮะ
แล้วฉากกุ๊กกิ๊กของคู่พระเอกนางเอกเราเป็น ไงคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ดูได้แบบได้เห็นไหม
อ๋ออ๋อดูค่ะน่ารักค่ะ จริงๆก็เห็นตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วก็เลย <laughs> ก็ไม่ได้อะไร
เขินไหมบิวเวลาต้องได้เข้าฉากแบบกุ๊กกิ๊กกับนางเอกแล้วมีแบบ
อ๋อไม่ครับเพราะว่าแบบว่าเราเวลาไปทำงานนะก็ทำงานกันจริงๆอ่ะแล้วบิวกับพี่แจมก็สนิทกันอยู่แล้วอ่ะ พอน้องก็รู้อยู่แล้วว่าบิวกับพี่แจมสนิทกัน
เพราะเราแบบเคยร่วมงานกันมาแล้ว แล้วก็นอกจอเราก็มีการคุยกันไปตีแบดด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีแบบสังสรรค์นอกรอบกันด้วย
เออใช่
ก็เลยไม่ค่อยเกรง
น้องเขาน้องไม่ว่าหรอก
น้องรู้ไงรู้อยู่แล้ว
แล้วอย่างแจมตอนแรกแบบรู้แบบเราแบบเกรงไหมในฐานะแบบเหมือนเป็นคนกลางตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกรงเลย
ไม่เกรงเลย
เพราะว่าวีซ่าเขาไม่ได้แบบว่าพอเรารู้ว่าเขาเริ่มคุยกันนะน้องไม่ได้มาแบบว่ามีท่าทีแบบ ฟึดฟัดหรืออะไรเพราะน้องเข้าใจว่าคือการทำงานนะมันคือการทำงานใช่ไหม แต่ก็แบบมันแต่ฉากที่มันเป็นแบบพวกฉากจูบจริง ๆ มันมี
มีน้อย
มันไม่ได้เยอะ แต่มันก็มีบ้างอ่ะมีตอนจบตอนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนะตอนนั้นเราก็ทำงานอะเนาะ
ทำงาน
แล้วแทนเกรงใจไหมแทนเกรงใจเขาไหม
ก็อย่างที่เขาบอกไปว่ามันเป็นการทำงานบวกกับทุกคนจริงจังกับงาน แล้วก็เวลาที่มันเร่งรัด เพราะว่าเรื่องนี้ผมยกความดีความชอบให้ทุกคนเลย เพราะว่าเราถ่ายทำ
3 เดือน
ละครบู๊ที่มีสเกลเท่าละครหลังข่าวครับในเวลา3 เดือนครึ่ง
อุ้ย
ใช่3 เดือนครึ่ง เพราะว่าแบบเหมือนเขาวางแผนมาแล้วเราแทบจะไม่พักกองเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อย่าพูดเยอะนายเวอร์ฟังอยู่เปล่า
ก็พูดอยู่ก็ฟัง
ระบายเหรอ
ไม่ก็เลยบอกว่าแบบอุ๊ยดีครับมีเรื่องหน้าก็เรียกได้ครับทีมนี้ก็เข้าใจกันแล้วว่าทำงานไวแน่นอนครับ เรียกได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีหลักฐานหมดเลยเนี่ย
ฮะครับ
ไม่หรอกก็ละครบู๊แต่ถ่ายไวมากก็คือ3 เดือนครึ่งเสร็จแล้วอ่ะก็คือแบบว่ามาดูกันผมก็รอดูผมก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะว่าแบบว่าอยากดูตัวเองเหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
โดนแซวไหมว่าแบบทำปากพะวงจากสีเขียวกลายเป็นสีชมพูอะไรเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกบ้า
ไปเรา
สลับที่เถอะขอร้องอะ
ไปนั่งทำไมตรงกลางเรา
ไม่หรอกเราอย่างที่บอกอะพี่คือพวกเรามาเราอะมาคบหากันตอนท้ายๆเรื่องแล้วก็เลยแบบว่า
ชมพูท้ายเรื่อง
ก็ไม่ชมพูขนาดนั้นหรอกมั้ง
เขามีหวานให้เราหมั่นไส้ไหม
เออ
เราเห็นคู่เขาเนี่ย
ไม่ผมไม่หวั่นไส้ครับผม happy ยินดีกับความรักของ
เชียร์ไหมเชียร์
เชียร์ผมชอบเห็นคนรักกัน
ยินดีด้วยนะ
ฮะไม่ต้องพูด
แก
นั่นแหละครับผม
เห็นคน
ก็นั่นแหละ
ยินดีค่ะเห็น
ยินดีครับ
คนเขารักกันเราก็ยินดีด้วย เราเป็นพี่เราเห็นน้องมีความสุขเราก็ยินดีด้วย
ยินดีล่วงหน้านี่จะแต่งแล้วเหรอ
ยังครับยัง
แต่บ้าเหรอ
ยินดีที่เห็นน้องแบบยิ้ม
มีความสุ
ขึ้น
ขดูแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าแววตาเขามีความละมุนขึ้นเยอะเลย ตั้งแต่เขาแบบเจอคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรคือปกติ
ตา
ตาแข็ง
ร้าวตาแข็ง
ปกติก็คือมันไม่ดูไม่กระชุ่มกระชวยไง แบบเวลาเหนื่อยก็จะแบบเพลียอะไรอย่างงี้แต่ว่า
ดูแห้งกร้าน
พอหลังจากนั้นนะก็เริ่มแบบอู้ตามีแววตาที่แบบเออ
พี่ก็ช่างสังเกตเหมือนกันนะ
อาถามวีซ่าหน่อยมันเกิดยังไงขึ้น เรื่องมันเกิดขึ้นไวมากไหม หรือค่อยๆเกิดขึ้นคะ
ค่อยๆเกิดขึ้นค่ะอย่างที่พี่บิวบอกจริง ๆ แล้วอะความรู้สึกเลยอะมันไม่ได้เกิดในระหว่างตอนที่เริ่มทำงานหรือระหว่างทำงาน จริง ๆ แล้วมันเกิดหลังจากที่ละครปิดกล้องด้วยซ้ำค่ะ
แล้วซีพี่บิวยังไง
ไม่หรอกก็คือ
เขาหยอดยังไง
จริงๆจริง ๆ คือตอนทำงานน่ะตั้งแต่แรก ๆ เลยคือเราไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับน้องเลย
ไม่ค่อยคุยกันด้วยซ้ำ
ไม่ค่อยคุยกันก็คุย
แยกเหมือนแยกกันอยู่
ก็คุยแหละ แต่ก็จะเป็นเชิงแบบบิวอะชอบแกล้งแกล้งทุกคนแบบว่าให้บรรยากาศกองให้มันสนุกอะให้มันแบบมีอะไรหน่อยแต่เงี้ยแต่พอมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของเราทั้งคู่
ลิ้นเป็นไร
ไม่รู้ ไม่หรอกมันเป็นช่วงเวลาแบบว่าที่เราแบบว่าได้คุยกันจริง ๆ แล้วก็แบบว่ามันเป็นจังหวะที่แบบเฮ้ยจะพูดว่าไงดีวะเป็นจังหวะที่เจอกันน่ะ มันเป็นจังหวะที่เราได้
สรุปให้ไหม
เออสรุปให้หน่อยดิ
เหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม
เออ
กับคนที่เหมาะสมครับ
เออ
ไม่ใช่เรื่องของผมด้วยเนี่ยทำรู้ดีแล้วเนี่ย
รู้ว่านั่งกองอ่ะ
รู้ทั้งกองเลย
ใช่ไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้ว
จังหวะตกหลุมรักมันเป็นยังไงอะคะ
ต้องเปิดเพลงไหม
ไม่หรอกเอา
เดี๋ยวเจ็ดคำเดี๋ยวเจ็ดคำแล้วปิดให้
เอาจริงๆนะ คือวันที่มันจะมีหนึ่งวันที่อากาศร้อนมาก แล้วเราอ่ะได้เรามีถ่ายซีนตอนเช้าและอีกทีก็คือตอนกลางคืนเลย แล้วเราไปถ่ายแถวต่างจังหวัดเนาะแถวสามโคกแถวสามโคกปะ
เขาไม่เรียกต่างจังหวัด
คุณ
แถวนั้นน่ะ
ทางที่มันเลยธรรมศาสตร์ไปหน่อยอ่ะ
เออแล้วมันร้อนมาก แล้วบิวอะไม่ได้เอารถไป แล้วก็น้องอ่ะจะไปไหว้พระหรือไปไหนเนี่ย
ไปวัด
ไปวัดหรืออะไรเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำมันมีวัด
เออ
ไปด้วยกันปะเนี่ยไปด้วยกันปะเนี่ย
นั่นแหละบิวก็เลยบอกว่า เดี๋ยวขอติดรถไปหน่อยแล้วไปส่งพี่ที่อเมซอนก็ได้
มันคือแผนเรา
ไม่ได้แผนคืออยากจะไปหาที่เย็นอยู่เพราะแบบรอนานเนี่ยต้องถ่ายอีกทีตอนกลางคืน แต่พอได้อยู่กับน้องก็ได้พูดคุยได้นู่นนี่นั่นก็รู้สึกว่าเออเริ่มแบบเริ่มโดนใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับก็แค่นั้น
ตกหลุมรักตอนที่น้องให้ติดรถไปด้วย
ใช่ผมไม่มีรถ พี่นาง
แล้วทำไมตอนขึ้นไปบนรถพี่ไม่เห็นตกหลุมรักพี่บ้างเลยอะ
ตกหลุมรักได้ไหมล่ะ
เอากลับที่
ได้ไหมล่ะ ผมสามารถตกหลุมรักคุณได้ไหม
ได้
อย่าอ้ำอึ้งสิ
ในฐานะพี่น้องอ่ะก็ได้
ในฐานะพี่น้องมันอยู่แล้ว
แค่แซวแซวแซว
ให้แซวกลับไหมล่ะ
ไม่ ใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องไหมเปลี่ยนประเด็นกันไหม
โอเค
ฝากละครติดตามดูได้ทุกวันอะไรเวลาอะไรบ้างคะ
ครับผมก็ฝากละครเรื่องโอมพญาไฟด้วยนะฮะก็ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยวันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็เวลา 6:45 ฮะส่วนวันศุกร์ก็เวลา 1 ทุ่มนะครับฝากด้วยครับ
ครึ่งชั่วโมง
ขอบคุณครับ
ถ่ายภาพ